เงินรัฐเฉพาะกลุ่มนี้วันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ใครมี ห้า ข้อนี้ได้เงิน แปดร้อย หรือ หนึ่งพัน บาท ดูเลยคุณได้ไหมได้เท่าไหร่ วันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด นี้ครับ ใครมี ห้า ข้อนี้รับเงินไปเลย แปดร้อย หรือ หนึ่งพัน บาท ห้า ข้อมีอะไรบ้าง มาดูกันครับ และเงินรัฐในโครงการในคลิปนี้คือโครงการอะไรมาดูกันครับ สำหรับข้อที่หนึ่งที่คุณต้องมีครับ คือคุณจะต้องเป็นกลุ่มเปราะบางในกลุ่มที่มีบัตรประจำตัวความพิการนั่นเองนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มที่มีบัตรประจำตัวความพิการ หรือกลุ่มของคนพิการหรือผู้พิการเนี่ย กลุ่มนี้รัฐมีการช่วยสนับสนุนนะครับ เงิน ตรงนี้เพิ่มเติมให้นะครับ แต่จะต้องไป ทำการทำบัตรประจำตัวความพิการให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ เพื่อ จะได้ยืนยันว่าอยู่กลุ่มนี้จริงๆหรือเปล่า เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย ไม่มีบัตรประจำตัวความพิการนะครับ ก็จะไม่สามารถรับเงินตรงนี้ได้ เงินตรงนี้เนี่ยเจาะจงให้เฉพาะคนที่ อยู่ในกลุ่มที่ต้องการที่รับบัตรประจำตัว ความพิการจะได้รับเงินเท่านั้นครับ นี่คือกลุ่มที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งที่คุณต้องมีนะครับ ข้อที่สองครับ ต้องมีบัตรประจำตัวความพิการที่ยังไม่หมดอายุ หากมีบัตรประจำตัวความพิการแล้วอาจจะไม่ได้มีไม่ได้อยู่ในกลุ่มบัตรประจำตัวความพิการแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้แล้วก็คืออยู่ในกลุ่มเป็นคนปกติแล้ว ตรงนี้เนี่ยก็แสดงว่าบัตรคุณอาจจะหมดอายุไป ถ้าหมดอายุไป ก็อันนี้ก็ปล่อยไป แต่ถ้าหากว่าคุณยังอยู่ในกลุ่มนี้อยู่นะครับ ผมก็แนะนำว่าหากคุณมีบัตรประจำตัวความพิการที่ยังไม่หมดอายุ ก็แนะนำว่าให้คุณรีบไปต่ออายุให้เรียบร้อยครับ ไปต่ออายุบัตรประจำตัวความพิการของคุณให้เป็นปัจจุบัน ให้บัตรเนี่ยยังคงเป็นวันที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ยังไม่หมดอายุ เพราะถ้าหากว่ามีการหมดอายุไปเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ พอหมดอายุปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณจะไม่สามารถรับเงินสิทธิประโยชน์ต่างๆในโครงการต่างๆที่มอบให้สำหรับคนพิการนะครับ อันนี้ในกรณีที่คุณเป็นผู้ดูแลก็ทำเรื่องนี้ด้วยนะ เช็คให้เขาด้วย โอเคนะครับ นี่ก็คือ ส่วนสำคัญนะครับที่สอง ต่อไปข้อที่สามนะครับ ก็คือผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยคนพิการเป็นที่เรียบร้อย สำหรับเงินเบี้ยคนพิการนะครับ ต้องไปลงทะเบียนอยู่ๆแล้วจะได้ไม่มีทางนะครับ จะต้องไปลงทะเบียนรับด้วย นอกจากคุณจะผ่านเงื่อนไขโครงการทุกๆอย่างครับ แต่หากว่าคุณยังไม่ได้ไปลงทะเบียนเนี่ย ก็ถือว่าพลาดเช่นเดียวกัน ดังนั้นหากคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเบี้ยคนพิการครับ นี่คือโอกาสสำคัญมากที่คุณต้องไปลงทะเบียนรับเบี้ยคนพิการให้เรียบร้อย พอเมื่อคุณลงทะเบียนรับเบี้ยคนพิการเรียบร้อยครับ คุณก็จะได้เงินในโครงการ ตรงนี้ แล้วถามว่าวิธีการลงทะเบียนทำได้อย่างไรล่ะ ทำได้ที่ไหนบ้าง แล้วจะต้องเตรียมตัวเอกสารอะไรบ้างที่ต้องเตรียมไป ไม่ต้องห่วงครับ ในขั้นตอนตรงนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปอธิบายเอาไว้ให้คุณหมดแล้ว ผมบริการคุณนะครับ ช่วยเหลือคุณ ออกแบบเนื้อหามาให้คุณเรียบร้อย รวมถึงบอกต่างๆครับว่าคุณจะต้องเตรียมเอกสารอะไรเตรียมที่ไหนนะครับ ต้องไปทำยังไงเอกสารที่คุณจะต้องมีครับ ทุกๆอย่าง คุณต้องมีให้พร้อมนะครับ เมื่อคุณมีพร้อมในทุกอย่างที่ผมได้บอกเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำเพียงอย่างเดียวนะครับก็คือ รอเงินเข้า ในวันที่เก้าธันวาคมนั่นเองครับ อ่านี่คือข้อที่สามครับผ่านการลงทะเบียนรับเงิน โครงการเบี้ยความพิการเรียบร้อย ถ้ายังไม่ลงทะเบียนรีบไปลงทะเบียนให้แล้วเสร็จนะครับข้อที่สาม ต่อไปครับไปต่อข้อที่สี่นะครับผู้ที่รับเงินเบี้ยความพิการเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับ การได้รับเงินเบี้ยความพิการครับ จะได้รับเฉพาะผู้ที่ขึ้นทะเบียนมีบัตรประจำตัวความพิการถูกต้องและมีสิทธิ์ลงทะเบียนขอรับเบี้ยความพิการ คนละแปดร้อยบาทต่อเดือนนะครับ จะจ่ายเงินเป็นเงินสดครับจ่ายผ่าน บัญชีในวันที่สิบของทุกเดือนตลอดชีวิตสิ้นสุดเมื่อคนพิการเสียชีวิต ข้อนี้เนี่ยก็คือผู้พิการจะต้องมีชีวิตอยู่นะครับกรณีที่คุณดูแล กลุ่มนี้อยู่นะครับก็ ดูว่าเขาถ้าเขามีชีวิตอยู่นะครับก็สามารถรับเงินได้ นะแต่หากว่ามีการเสียชีวิตไปแล้วจะไม่สามารถรับเงิน ในอนาคตได้นะครับแต่ ถ้ารับเงินในปัจจุบันถ้าเสียชีวิตช้ากว่าวันโอนเงินเนี่ยก็ถือว่ารับเงินไปแล้วอันนั้นก็ไม่มีผลอะไร นะครับ นี่คือข้อที่สี่ผู้ที่รับเบี้ยความพิการยังคงมีชีวิตอยู่ถึงจะได้รับเงินนะ ข้อที่ห้านะครับกลุ่มผู้พิการจะได้รับเงินตามอายุครับ หากอายุสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ย ก็คือสิบแปดไล่ไปยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบไล่ไปเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยอะไรแบบนี้ก็จะได้แปดร้อยบาทนะครับแต่หากว่าอายุต่ำกว่าสิบแปด สิบแปดปีลงมาต่ำกว่าสิบแปดอันนี้จะได้ หนึ่งพัน บาท นะครับจำนวนจะต่างกัน ที่อายุเลยดูเป็นหลัก อายุต่ำกว่าสิบแปดได้ หนึ่งพัน อายุสิบแปดปีขึ้นไปได้แปดร้อยบาทครับ เช็คเงินเบี้ยคนพิการนะเบี้ยคนพิการเนี่ยเป็นเงินอุดหนุนช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายต่างๆที่จำเป็นของผู้พิการ ส่งผลให้ประชาชนกลุ่มนี้ครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกทั้งยังช่วยกระตุ้นการเกิดการใช้จ่ายภายในประเทศเพิ่มมากขึ้นครับ เงินเบี้ยคนพิการเนี่ยจะจ่ายเงินเข้าบัญชีให้ทุกวันที่สิบของทุกเดือนครับ ก็เดือนใดตรงกับวันหยุดอย่างเช่นวันที่สิบธันวาเนี่ยจะตรงกับวันหยุดก็เลยโอนเร็วขึ้นเป็นวันที่เก้า นั่นเองนะครับตรงนี้ไม่ต้องตกใจไปคุณได้เงินเร็วขึ้นมันเป็นเรื่องดีอยู่แล้ว นะแต่ข้อสำคัญอย่างที่ผมได้บอกคุณจะต้องผ่าน ตามที่ผมได้บอกในตรงนี้เมื่อเสร็จสิ้นทุกอย่างตามคลิปนี้ครับคุณจะได้รับเงินครับในวันที่เก้าธันวาคมสองห้าหกแปดนี้ นะเงินจะทำการโอนให้คุณนะครับในบัญชีที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐตอนไปลงทะเบียนรับ โครงการเบี้ยความพิการนะครับคุณให้บัญชีไหนไว้กับทางภาครัฐเงินจะทำการโอนให้คุณสู่บัญชีธนาคารนั้น ง่ายๆเลย ดังนั้นเนี่ย ก็ รอรับเงินจากทางภาครัฐได้เลยครับ อันนี้ก็คือวัน โอนเงินนะ ซึ่ง เงินเนี่ยสำหรับผู้พิการนะครับเรามาพูดเพิ่มเติมกันสักหน่อยสำหรับคุณสมบัติที่จะได้รับก็คือหนึ่งคือต้องมีสัญชาติไทย มีภูมิลำเนาอยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ สองเนี่ยจะต้องมีบัตรประจำตัวความพิการถึงจะลงทะเบียนได้และสามไม่เป็นบุคคลซึ่งอยู่ในความอุปการะของสถานสงเคราะห์ของรัฐ หรือสถานสงเคราะห์ของเอกชนที่รับเงินอุดหนุนส่วนใหญ่ของรัฐหรือถูกขังในเรือนจำตามหมายจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก และให้ความหมายรวมถึงบุคคลซึ่งถูกขังไว้ตามคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายให้ลงโทษด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่ามีการกำหนดข้อชัดเจนแบบนี้ ถ้าคุณมั่นใจคุณผ่านในหลักเกณฑ์ข้อเหล่านี้เนี่ย ก็สบายใจได้ครับคุณสามารถลงทะเบียนรับในส่วนของตรงนี้ได้ นะโอเคครับ อันนี้ก็คือที่มาฝากกับทุกท่านนะครับแล้วอยากจะบอกกับทุกท่านครับว่าในวันที่เก้าธันวาเนี่ยหากคุณมี บุตรนะครับแล้วคุณมีเป็นผู้สูงอายุอยู่ในบ้านเนี่ยก็อยากจะให้ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับซึ่งมันมีเงินหลายเงินที่คุณจะสามารถเข้าร่วมโครงการได้ ซึ่งผมได้จะทำคลิปอธิบายเอาไว้ในคลิปนั้นนะก็สามารถดูได้ท้ายวิดีโอนี้นะครับเป็นเงิน สองพันสี่ร้อย บาทนะครับในวันที่เก้าธันวาคมอีกเพิ่มอีกเนี่ยจากตรงนี้มันมีโครงการอะไรบ้างและคุณต้องทำอย่างไรบ้างให้ได้ก็ไปดูในคลิปนั้นได้ครับ อันนี้ก็คือข้อมูลสำคัญครับที่เอามาฝากกับทุกท่าน สำหรับในวันนี้นะก็ห้าข้อครับถ้าหากคุณมีห้าข้อดังนี้ก็จะรับ แปดร้อย หรือ หนึ่งพัน บาทขึ้นอยู่กับว่าคุณอายุเท่าไหร่ หากว่าคุณอายุต่ำกว่าสิบแปดก็ได้ หนึ่งพัน สิบแปด ปีขึ้นไป ได้ แปดร้อย บาท นะครับโอเค ก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ